ใครที่ชอบบอลทวีนะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้ตลอด สิบเอ็ด วันที่ผ่านมานะครับเข้า สิบ มรณภาพหนึ่งไม้แรกนะครับเราจะพาไปเที่ยวไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นคู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี พบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับไม้แรกนะครับก็แนะนำไปทีมเยือนอย่างเชียงรายยูไนเต็ดได้เลยนะครับไม่น่าโดนเกินระยะทางมั่นใจนะครับไม้แรกส่วนไม้ที่สองนะครับเราจะไปเที่ยวเฮลแมนสตัดพบกับโบโตซานี่นะครับคู่นี้ก็แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างเฮลแมนสตัดได้เลยนะครับในบ้านไว้ใจได้มากกว่าทีมเยือนอย่างโบโตซานี่แน่นอนนะครับเล่นเยือนแย่มากๆนะครับสำหรับทีมเยือนส่วนไม้ที่สามนะครับเราจะพาไปเที่ยวโลต้าเกซีพบกับเดอะกราฟส์ครับไม้ที่สามนะครับก็แนะนำไปทีมเจ้าบ้านอย่างโลต้าเกซีได้เลยนะครับใสๆไม่ต้องคิดเยอะแรงจูงใจก็ดีกว่าด้วยและยังมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เลื่อนชั้นไปดิวิชั่นหนึ่งด้วยสำหรับโลต้าเกซีส่วนใครนะครับที่อยากได้มากกว่านี้แนะนำเลยนะครับที่เดิมหรือที่ใต้โปรไฟล์ไม่เน้นไม่ดีนะครับเราไม่ให้เราให้แต่ตัวเน้นไม่เชื่อท้าให้ลองรับรองไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้หน่อยคิกออฟก็สวัสดีครับ